ตอนนี้เรามารอรับเสด็จอยู่นะคะ รอรับเสด็จที่ข้างในโรงเรียน ตรงนี้เราก็นั่งอยู่ตรงหอประชุมค่ะ เขาให้นั่งรับเสด็จตรงหอประชุมค่ะ ค่ะ อันนี้คือแบบคนมานั่งค่ะ นั่งรับเสด็จนะคะ ก็จะอยู่บริเวณนี้ค่ะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นเจ้าหน้าที่ค่ะ มีทั้งตำรวจ มีทั้งทหารค่ะ
ยกมือขึ้น
ค่ะ มีหน่วยที่แบบสแกนหาวัตถุระเบิด วัตถุอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจ มี ร.ด. มีเจ้าหน้าที่หลายๆ หน่วยงานค่ะ มาเตรียมนะคะ วันนี้รับเสด็จเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์นะคะ มาพร้อมกับทีมแพทย์ พอสว ค่ะ มาพร้อมกับทีมแพทย์ พอสว แต่ว่าเฮลิคอปเตอร์จะลงที่นี่ เสร็จแล้วก็จะ
មានទឹកเลย
ประทับรถยนต์ที่นั่งไปที่โรงเรียนห้วยราชพิทยาคมนะคะ เราก็มารับเสด็จตอนที่พระองค์ลงจากเครื่องบินค่ะ เอ้ย ลงจากเฮลิคอปเตอร์ค่ะ อันนี้เป็นหน่วยตรวจสแกนหาวัตถุระเบิดนะคะ มีหลายหน่วยค่ะที่มาช่วยดูแลนะคะ หลายหน่วยมากเลยค่ะ ทหารก็มา ทหารก็มาแบบมาอยู่ทุกจุดเลยค่ะ มาอยู่ประจำทุกจุดเลยค่ะ มาเยอะ แล้วก็ด้านหน้าทางเข้าสองข้างทางก็จะมีเจ้าหน้าที่ทหารอยู่ค่ะ
สวยจังเลยคนถ่ายนะ คนข้างหลังก็สวย
เจ้าหน้าที่ตำรวจก็มา
คนข้างหลังก็สวย
ผู้ใหญ่กำนันบ้านอะไรก็มาหมดนะคะ ทีมงาน อบต. อะไรมาหมดเลยค่ะ อันนี้ชาวบ้านก็ทยอยมาค่ะ มาทยอยมาแล้วค่ะ ทยอยมาเรื่อยๆ ค่ะ
เราจะเตรียมอาบน้ำโต๊ะกี่หลังเต็มแล้ว
ใครช้าก็ 7 โมง 7 โมงเขาก็จะปิดค่ะ ปิดประตูนะคะ จะไม่ให้เข้าค่ะ ใครมาช้ากว่า 7 โมงก็คืออาจจะไม่ได้เข้านะคะ ใครที่ยังไม่มาก็รีบๆ ค่ะ น่ะ รถเข้ามาเรื่อยๆ เลย อันนี้น่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ค่ะ เพราะว่ามีรถนำขบวนอยู่ น่าจะเป็นเจ้าหน้าที่นะคะ เจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่ แล้วก็จะมีรถที่แบบเสด็จที่นั่ง น่าจะคันนั้นนะคะ คันหน้าที่พระองค์จะนั่งเสด็จไปที่โรงเรียนห้วยราชนะคะ น่าจะเป็นรถเก๋งคันนั้นนะคะ รู้สึกทะเบียน 99 วันซ้อมเราเห็นอยู่ว่าทะเบียน 99 ค่ะ วันนี้ก็เราอะรู้สึกตื่นเต้นมาก ตื่นเต้นกว่าใครเขาเลยค่ะ <laughs> ตื่นเต้นมาก เพราะว่าครั้งแรกในชีวิตเนาะที่เสด็จมาใกล้บ้านเราขนาดนี้ค่ะ ก็รู้สึกตื่นเต้นอยากจะมารับเสด็จ ก็อันนี้ก็คือได้เข้ามาแล้วค่ะ นอนไม่หลับเลยเมื่อคืน อันนี้ก็จะมีนักเรียน รด. นะคะ กวาดพื้นค่ะ เพราะว่าฝนตกทั้งวันค่ะ เมื่อวานตกทั้งวันทั้งคืน เพิ่งมาหยุดตอนตี 4 ค่ะ ตี 4 อะ ตี 4 กว่าๆ นี่แหละ ฝนก็หยุด น้ำมันก็เลยเจิ่งนองไปหมดค่ะ มองไปตรงไหนก็มีแต่น้ำ มันเฉอะแฉะไปหมดเลย
อย่าโดนแก้วน้ำ